เรียกว่ารถใหม่มากนะครับ ไมล์เพียงแค่ 41,000 กิโลเมตรเท่านั้น เจ้าของเดียวครับ มือเดียวลูกค้าเอามา turn มาขายที่หน้าร้านเราเลยนะครับผม คันนี้สวยเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีตำหนิครับผม ค่างวดค่าตัวเพียงแค่ 7,200 บาทต่อเดือนเริ่มต้นนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับวินเหมือนเดิมนะครับ ที่ Perfectcar ครับผม วันนี้นะครับมีรถ 1 คันนะครับเป็นรถเล็กนะครับไซส์ City Car นะครับมานำเสนอ 1 คันครับเป็นคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวเลย เจ้า Honda City ครับ ปี 2019 นะครับ เครื่องยนต์ 1,500 cc รุ่นย่อยเป็นตัว S ครับคันนี้นะครับเป็นสีเทาดำนะครับผมเรียกว่ารถใหม่มากนะครับไมล์เพียงแค่ 41,000 กิโลเมตรเท่านั้น เจ้าของเดียวครับมือเดียวลูกค้าเอามา turn มาขายที่หน้าร้านเราเลยนะครับผม คันนี้นะครับก็กระจังหน้าเป็นตัวโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับก็โดยรวมเนี่ยสภาพสีเนี่ย 95% บวกบวกเลยนะครับผมเรียกว่าสวยพร้อมใช้งานแน่นอนครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ 477,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมถ้าซื้อสดนะครับจบราคานี้เลยนะครับฟรี VAT ฟรีโอนนะครับส่วนถ้าลูกค้าสนใจซื้อเป็นเงินผ่อนนะครับเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียงเดือนละ 7,200 บาทตลอดอายุสัญญานะครับหรือเลือกใช้เป็นโปรช่วยผ่อนนะครับผ่อนเพียงเดือนละแค่ 3,800 บาทต่อเดือนนะครับได้สูงสุดถึง 10 เดือนเลยนะครับผมมาดูรอบๆคันกันครับคันนี้นะครับผมนี่ครับเริ่มจากด้านหน้าก็รูปทรงโฉบเฉี่ยวครับดูหรูหรานะครับน่าใช้งานนะครับผมกับเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับที่ประหยัดนะครับ Honda เขารองรับน้ำมัน E85 ด้วยนะครับผมนะครับคันนี้มาคู่กับล้อกระทะนะครับมีฝาครอบนะครับ ยางติดรถมาเนี่ยปี 19 เลยนะครับดอกยางยังเยอะพอสมควรนะครับใช้งานได้อีกสักระยะเลยนะครับหรือถ้าใครอยากจะเปลี่ยนล้อแม็กจัดทรงนะครับผม request กันมาได้นะครับผมมีส่วนลดให้ 40,000 บาทนะครับคันนี้นะครับเอาไปแต่งชุดแต่งรอบคันนะครับหรือจะไปใส่ล้อแม็กนะครับได้เลย manage ให้ภายใน 40,000 บาทนี้เลยนะครับผมแต่ลูกค้าใช้เงินเพียงแค่ 4,000 นะครับผมมาดูรอบๆคันครับก็คันนี้สีสวยเดิมๆนะครับก็มีติดคิ้วกันศาสตร์มาเรียบร้อยนะครับผม ส่วนด้านท้ายครับคันนี้สวยเดิมทั้งคันนะครับไม่มีตำหนิครับผม ฝาท้ายครับไม่น็อตไม่เคยมีรอยไขนะครับทั้งสองด้านนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เก็บยางอะไหล่ครับผม นี่ครับรอยซีลกาวกันน้ำจากโรงงานนะครับผม ก็ล้อ สำรองนะครับเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับผมคันนี้ ไปครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างกันครับ ก็โดยรวมเนี่ยรอบคันอย่างที่ผมแจ้งเลยสีเนี่ย 95% บวกๆครับรถมือเดียวใช้งานมือเดียวนะครับอายุรถเนี่ยจริงๆแล้วเพียงแค่2ปีกว่าเท่านั้นเองเพราะตอนนี้มันเพิ่งต้นปี 2022 เองนะครับผมนี่ไปดูข้างในกันครับคันนี้ก็เป็นเบาะผ้าครับสีดำนะครับผมก็มีเครื่องเล่นนะครับต่อบลูทูธได้แล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าออปชันอาจจะไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นของ Honda City ครับคันนี้นะครับ แอร์ก็ยังเป็นมือหมุนปกติอยู่นะครับผมก็กระจก ไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้านะครับผมเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันมันสวยเดิมจริงไหมนะครับ ชึบโอเค เปิดมาละโอ้โห สวยเดิมจริงครับลังไม่ได้ล้างเลยด้วยซ้ำนะครับผมคันนี้นะครับก็ก่อนออกนะครับเรามีบริการนะครับขัดเคลือบสีนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องสปาภายนอกภายในรวมถึงห้องเครื่องนะครับจะใสกริบแน่นอนนะครับไม่มีฝุ่นอย่างนี้แม้แต่นิดเดียวนะครับผมนี่สังเกตครับตรงฝากระโปรงครับน็อตฝากระโปรงทั้งสองฝั่งนะครับไม่มีรอยไขใดๆทั้งสิ้นนะครับรอยน็อตรอบๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคานข้างนะครับคานหน้านะครับหม้อน้ำนะครับยังมีรอย marker จากโรงงานอยู่เลยครับนี่ครับ เรียกว่าใหม่มากนะครับใหม่มากแล้วก็ เจ้าของเนี่ยใช้งานน้อยมากนะครับเพียงแค่ 41,000 กิโลนะครับกับค่างวดค่าตัวเพียงแค่ 7,200 บาทต่อเดือนเริ่มต้นนะครับผมหรือเลือกใช้เป็นโปรช่วยผ่อนนะครับได้สูงสุดถึง 10 เดือนนะครับ 3,800 บาทนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นค่างวดปกติประมาณ 7,800 นะครับสำหรับเอาส่วนลดไปเป็นช่วยผ่อนครับแล้วก็อย่างที่ผมแจ้งไปเลยนะครับถ้าใครไม่ชอบแบบเดิมๆนะครับเดิมๆเดี๋ยวเพื่อนล้อนะครับก็เอาส่วนลด 40,000 เนี่ยไปแต่งได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งนะครับล้อแม็กนะครับหรือว่าจะเปลี่ยนยงเป็นยาง 40,000 ตรงนี้สามารถ manage ให้ลูกค้าได้เลยนะครับโดยลูกค้าใช้งบประมาณเพียงแค่ 4,000 บาทครับเอามาแลกกับ 40,000 นะครับผมก็สำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครหา Honda City อยู่นะครับอยากดูรถสวยๆไมล์น้อยๆครับรีบติดต่อเข้ามาครับของดีมีน้อยมีมาคันเดียวครับผมคันนี้นะครับ Honda City ยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ